สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าถุงนะคะ อันนี้ผ้าถุงสำเร็จนะคะ แบบป้ายเนาะ ผ้าถุงสำเร็จแบบป้ายติดตะขอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แบบป้ายติดตะขอแล้วก็มีซิปข้างแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะ จากจังหวัดปทุมธานีนะคะ สั่งซื้อนะคะ สั่งตัดนะคะ ผ้าถุงลายขอนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ลายขอ สวยๆเลยค่ะ นี่นี่ค่ะทอเครื่องสองตะกอนะคะนี่ค่ะอาจผ้ากาวแล้วผ้าไม่หดไม่ย้วยเลยนะคะ อยู่ทรงมากๆเลยค่ะ ผ้าตัวนี้ดีค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ และที่สำคัญคือรีดง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็มีของฝันของฝากนะคะ ถุงผ้าแถมไปให้คุณพี่ด้วยนะคะ คุณพี่ขานี่ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงผ้าฝ้ายหมักโคนรุ่นนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท มีสีอะไรบ้างมีสีชมพูนะคะ ตอนนี้ก็เดือนแห่งความรักก็จะเป็นเน้นสีชมพูนะคะ มีสีฟ้า สีม่วงนะคะ สีส้มนะคะ สีกรม แล้วก็สีดำนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีสีเหลืองด้วยนะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากสั่งตัดนะคะ ผ้าถุงผืนแรกเนาะ มีผ้าถุงสักผืนหนึ่งติดไว้ในตู้นะคะ เผื่อเราได้ไว้ไปแบบว่าไปทำบุญเนาะ ไปทำบุญนะคะ เราก็ตัดผ้าถุงเตรียมไว้สักผืนหนึ่งนะคะ เตรียมไว้ผ้าถุงสักผืนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เตรียมไว้ใส่ไปทำบุญกันนะคะ สั่งตัดเข้ามาได้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แจ้งเอวสะโพกแล้วก็ความยาวผ้าถุงมาได้เลยนะคะ นุ่มใส่เอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้วนะคะ นุ่มสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ น้ำหนัก หกสิบห้า จ้า มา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 ตัดผ้าถุงด้วยกันนะคะ จะได้มีผ้าถุงสวยๆนะ ของเราเอง เอาไว้ใส่ไปทำบุญกันนะคะ เลือกสีเข้ามาได้เลยนะเลือกสีเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างเรามีส่วนใหญ่เรามีเสื้อสีพื้นสีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เอามาแมทเอามานั่นได้นะคะ แต่ผ้าถุงทุกสีสามารถใส่กับเสื้อสีครีมสีขาวใส่ได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าสะดวกโอนหรือว่าเป็นเก็บเงินปลายทางทางร้านเรายินดีมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ